สวัสดีครับ วันนี้ มากิน sizzler ครับ sizzler เนี่ยเป็นสลัดนะครับ มีแต่ของดีๆ กินแล้วก็ไม่อ้วนฮะแต่ว่า มันจะมีของที่ให้พลังงานเยอะอยู่นะครับ ที่เราต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่ลดความอ้วน มีอะไรบ้างไปดูฮะ นี่เลย นี่เลยฮะ ดูก็รู้ครับอ้วนแน่นอน นี่ครับ ของหวานฮะ ถ้ากินเยอะพุงมาแน่นอนฮะ แล้วก็พวกสลัดเนี่ย พวกสลัดนี่ดีฮะ แต่ต้องระวังน้ำสลัดนิดนึงฮะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะนะครับ ลองต้องดูไว้ดีครับ ต้องดูไว้ดีว่าอันไหนส่วนน้ำตาลน้อยก็อาจจะถามน้องเขาก็ได้นะฮะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมเจอ นี่ครับ ซุปพวกนี้พลังงานสูงฮะ มีพลังงานสูงแน่นอน แล้วก็พวกนี่ฮะ ข้าวเกรียบเพราะว่าเป็นของทอด ขนมปังอาจจะเยอะนิดนึงไม่เป็นไร มันมีน้ำตาลอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ดีฮะ ผมกินนี่เลยฮะ พวกนี้ย่างแบบนี้ดีฮะ กินไปเลยไม่กลัวอ้วนครับ ก็ที่เจอก็ประมาณนี้ฮะ ลองดูให้ดีแล้วกันครับ ถ้าใครลดน้ำหนักนะฮะ ลองระวังนิดนึง แต่ถ้าไม่ลดอยากกินอะไรก็กินฮะ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ